สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบการคำนวณ วันนี้ช่องสูตรหวยเลขไทยมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคำนวณสูตรหลักร้อยบนนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะจับชนหลักร้อยบนด้วย แล้วก็แต้มร้อยสิบหน่วยบนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปจับกับคลิปสองตัวบน คลิปที่แล้วที่น้องแก้ไขให้ที่เราเหลือสามตัวตัวนี้นะคะ นี่เนาะ จับที่สองตัวบนตัวนี้นะ เราก็จะได้สามตัวบนนะคะรางวัลที่หนึ่ง วันที่สิบหกกันยายนนี้ ตอนนี้นะคะ สูตรที่เห็นอยู่ตอนนี้ สูตรนี้นะคะ น้องลงในคลิปช็อต น้องลงปักหลักร้อยไปสามสูตร เขาเข้ามาสองสูตรนะคะ มีสูตรที่เข้าก็คือเป็น เป็นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สาม ส่วนสูตรที่สองไม่เข้านะคะ คืออันนี้น้องพักไว้ก่อน อันนี้เราจะมาดูเลยนะคะว่าสูตรหลักร้อยบนผลเป็นยังไงบ้างนะคะ ร้อยบนสูตรที่หนึ่งนะคะ เราใช้หลักแสน เราใช้หลักแสนนะคะ คือตัวนี้หลักแสนนะคะ เป็นสูตร แสนได้เลขเท่าไหร่ก็เอามาบวกเพิ่มห้าตำแหน่งจะได้เลขเด่นนะคะหกตัว อันนี้คือสถิติเขานะคะ หลักร้อย ล่าสุดนะคะ วันที่หนึ่งกันยาสามห้าหกเข้าหลักร้อยค่ะ ทีนี้เรามาคำนวณต่อเลยนะคะ หลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะคะ เราใช้หลักแสนเป็นตัวคำนวณนะคะ เป็นตัวสูตร อ่า นี่นะคะ แสนก็คือเลขห้านะคะ เราก็ได้ อ่า น้องน้องขออนุญาตใช้ปากกาแดงเลยเนาะ จะได้เห็นชัดๆ เราได้เลขห้านะคะ ห้านับเพิ่มเป็นหก เป็นเก้า เป็นหนึ่ง เป็นสอง และสามตัวเด่นร้อยสูตรที่หนึ่งนะคะ ได้ห้า หก เก้า หนึ่ง สอง สาม นะคะ พักไว้ก่อน อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ เรามาดูปักหลักร้อยสูตรที่สามที่เข้านะคะ เราจะใช้หลักแสนเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ แต่ทีนี้หลักแสนสูตรเราจะใช้เป็นแสนคูณเก้านะคะ อย่าลืมแสนคูณเก้า แสนตัวนี้นะคะ คูณเก้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็นับเพิ่มห้าจังหวะ จะได้ตัวเด่นหกตัว ตามสถิตินี้เลยนะคะ ทุกท่าน ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตัวนี้น้องลงในคลิปช็อตให้ วันที่หนึ่งกันยายนออกสามห้าหก เลขสามเข้านะคะ ทีนี้เรามาคิดกัน คิดกันเลย ตัวนี้ใช้แสนคูณเก้านะคะ หลักแสนก็คือห้านะคะ ตัวนี้ห้า ห้าคูณเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ได้ห้าค่ะ ได้ห้า ห้านับเพิ่มตาม จังหวะเลยนะคะ ห้า ได้เจ็ด ได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เป็นตัวเด่น ปักหลักร้อยสูตรที่สามนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาใช้ อ่า สองสูตร ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ขอเขียนก่อนนะคะ เดี๋ยวลืมกัน <laughs> อันนี้ร้อยนะคะ อ่า ร้อยบนนะคะ งวดวันที่สิบ หก กันยายนหกแปดนะคะ เราจะได้ที่ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งเราได้ห้าหกเก้าหนึ่งสองสาม ห้าหกเก้าหนึ่งสองสาม สูตรที่สองนะคะ เราเอ่ออันนี้เป็นสูตรที่สามนะคะ เราจะได้ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสาม อันนี้เป็นสูตรสาม ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนี้เราจับชนกันนะคะสองสูตรมีตัวไหนบ้างนะคะอ่าคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เลขศูนย์มีหนึ่งตัวเลขหนึ่ง มีสองตัวชนที่หนึ่ง สองมีสองตัวชนที่สอง สามมีสามตัวอ่าสามมีสองตัวชนที่สามนะคะสี่ไม่มี ห้ามีสองสูตรชนที่ห้า หกมีหนึ่งตัวเจ็ดมีหนึ่งตัวเก้ามีหนึ่งตัว เท่ากับร้อยบน หนึ่ง สอง สาม ห้าคือร้อยบนอ่าอันนี้เราพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดู สูตรแต้มค่ะอันนี้สูตรแต้มเช่นเดียวกันนะคะสูตรนี้ น้องลงไปสองสูตรนะคะสองสูตรนี้ สูตรแต้มร้อยสิบหน่วยสองกับร้อยสิบหน่วยหนึ่งนะคะตัวนี้เขาก็เข้ามาเดินดีด้วยน้องก็จะเอา สูตรที่ลงในคลิปช็อตที่เขาเข้าก็จะเป็นตัวคำนวณนะคะเป็นตัวหลักเป็นตัวคำนวณ สูตรที่หนึ่งเรามาดูกันเลยนะคะแต้มร้อยสิบหน่วยหนึ่งนะคะเราใช้ สิบครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ตามนี้นะคะที่น้องทำลูกศรไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ นี่ตามสถิติเขาพี่ๆเพื่อนๆคิดย้อนได้เลยนะคะเอาสูตรไปแล้วคำนวณ ย้อนหลังได้นะคะนี่ ล่าสุดออกสามห้าหกนะคะ สามห้าหกแต้มรวมกัน ได้สี่ สามบวก ห้า เป็นแปด แปดบวกหกก็ได้เลขสี่เข้านะคะทีนี้เรามาคิดกันนะคะงวดถัดงวดปัจจุบันที่จะถึงนะคะ สูตรเราใช้สิบหนึ่งบวกหน่วยหนึ่ง สิบหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สิบหนึ่งก็คือสามนะคะ หน่วยหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือสามบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ เป็นสาม หนึ่งบวกหนึ่ง สาม หนึ่งและบวกหนึ่งเท่ากับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ ห้านับเพิ่มค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า แต้มร้อยสิบหน่วยสูตรที่หนึ่งจะได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นแต้มร้อยสิบหน่วยที่สองนะคะ ร้อยสิบหน่วยสองตัวนี้นะคะอ่า สูตรเราจะใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนตัวนี้นะคะ ตามที่น้องทำลูกศรให้นะคะ ได้เท่าไหร่ก็บวกนับเพิ่มได้เลยนะคะ ตามสถิตินะคะ คิดย้อนกันได้ ล่าสุดก็ออกสาม ห้า หก แต้มสี่เข้านะคะ ทีนี้เรามาคิดกัน เราจะใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนค่ะ ของรางวัลที่หนึ่งนะคะ ร้อยบนก็คือสาม หน่วยบนก็คือหกนะคะ สามบวกหก สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้านับเพิ่มนะคะ ศูนย์ หก เจ็ด แปด เราจะได้ตัวเด่นแต้มนะคะ สูตรสองได้ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด อ่า ทีนี้ค่ะ เราไปกันช้าๆนะคะ ไม่เร็วเนาะ ถ้าเร็วไปพี่ๆเพื่อนๆก็ย้อนดูคลิปได้เลยนะคะ อ่า โอเค ทีนี้เรามาจับชนแต้มนะคะ แต้มร้อยสิบหน่วยบนนะคะ อันนี้ร้อย อันนี้แต้มนะคะ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งเราได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สอง สูตรที่สองเราได้ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด ค่ะ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด จับชนนะคะ เรามาไล่กันเลยจับชนนะคะ อันนี้เป็นชนแต้มร้อยสิบหน่วยนะคะ สามตัว ศูนย์มีหนึ่งตัว หนึ่งไม่มี สองไม่มี สามไม่มี สี่ไม่มี ห้ามีหนึ่งตัว หกมีหนึ่งตัว มีสองตัวนะคะ เจ็ดมีสองตัว แปดมีสองตัว เก้ามีสองตัว เพราะฉะนั้น แต้มร้อยสิบหน่วยบนงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้จะชนกันที่แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดและแต้มเก้า ได้กันแล้วนะคะหลักร้อยแล้วก็แต้มร้อยสิบหน่วยทีนี้น้องจะเอามาจับ จากเมื่อคลิปที่แล้วนะคะที่แก้ไขแก้ไข สิบบนไปให้นะคะ เรามาดูกันแก้ไขสิบบนไปให้เพราะฉะนั้นสองตัวบนน้องจะยึดจากตรงนี้นะคะก็คือสามชุดนี้ศูนย์ หนึ่ง สี่ สามและเจ็ด ศูนย์นะคะ เรามาดูการจะจับสามตัวแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยๆไปกันอย่างช้าๆเนาะ สองตัวบนนะคะ สองตัวบน เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สี่ สามและเจ็ด ศูนย์ถูกต้องไหมคะศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ อ่าตามนี้นะคะตามหลักเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดจะเอาไปกลับก็ เอาที่สะดวกใจเลยแต่ว่าน้องคิดตามหลักตามสูตรนะคะสูตรเข้ามาแบบนี้น้องก็ตรงๆไปแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เราได้หลักร้อยแล้วหลักร้อยคือ หนึ่ง สอง สาม ห้าเราเอามาจับค่ะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเราได้ หนึ่ง สอง สาม ห้าตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อจะลืมกันนะคะอ่าเราตั้งกันแบบนี้เนาะจะได้ ไม่งงกันหลักร้อยนะคะทีนี้เราก็มาไล่ใส่ได้เลยนะคะหลักร้อยคืออันนี้หลักหน่วยนะคะสิบหน่วย หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม และห้า เจ็ด ศูนย์ นี่คือโฉมหน้า สามตัวบนของวันที่สิบหกกันยายนนี้ถ้าไม่มีสูตรผิดนะคะของน้องถ้าเดินถ้าสูตรเขาเดินดีเดินตามสูตรเขาที่ถูกมาตลอดและงวดที่จะถึงถูกอีก สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งจะอยู่ในนี้ หนึ่งตัว มันเยอะไปใช่ไหมคะพี่ๆอ่ะเมื่อกี้เรา เรามีแต้มละ แต้มร้อยสิบหน่วยตัวนี้เราจะเอาแต้มมาตัดกัน นะคะแต้มอยู่ที่หก เจ็ด แปด เก้ามาบวกเลขกันเลยนะคะอ่ะเรามาบวกเลขกัน แต้มหก เจ็ด แปด เก้านะคะอ่า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งบวกกันแล้วได้สอง แต้มไม่ชนตัดทิ้งค่ะ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดมีแต้มเก็บไว้ค่ะหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดมีแต้มเก็บไว้ค่ะ สองศูนย์หนึ่ง สองบวกศูนย์บวกหนึ่งได้กับแต้มสามแต้มไม่ชนทิ้งค่ะ สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้าเก็บไว้ค่ะ สองบวกเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับแต้มเก้าเก็บไว้ค่ะสามศูนย์หนึ่งแต้มเป็นสี่แต้มไม่ชนทิ้งค่ะ สามสี่สาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์แต้มไม่ชนทิ้งนะคะ สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะทิ้งค่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง เท่ากับแต้มหกเก็บไว้ค่ะ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสองแต้มไม่ชนทิ้งค่ะ ห้าเจ็ดศูนย์แต้มสองทิ้งค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาไล่เรียงกันเลยนะคะตอนนี้ตัดทิ้งไปละ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือบรรทัดแรกนะคะ เหลือหนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์แถวที่สองเหลือสอง สี่ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แถวที่สามหลักร้อยคือสามไม่มีมานะคะ แถวที่สี่หลักร้อยห้าเหลือหนึ่งตัวค่ะห้าศูนย์หนึ่ง อันนี้เราตัดด้วยแต้มร้อยสิบหน่วยเราจะเหลือห้าชุดตัวนี้นะคะ ห้าชุด สิบหกกันยาหกแปดถ้าไม่มีสูตรผิด ตัดแล้วเหลือห้าชุดนี้ เยอะไปไหมคะ เยอะไปอีกอ่ะเยอะไปอีก <laughs> อันนี้ถามเองตอบเองเยอะไปอีกอันนี้ <laughs> ทำให้เลยต้องเอาให้มาดูก่อนพอดีน้อง ไล่ทำใหม่นะคะพอดีมันเป็นกระดาษแล้วมันก็ยุ่ยๆแล้วอันนี้ก็เลยจะทำเป็นแต้มให้นะคะพี่น้องจะได้ดูง่ายๆนี่แต้มตามสถิติเขาที่น้องทำมาอันนี้นะคะลอกมาใหม่มันจะได้แบบดูง่ายด้วยอันนี้จะเป็นแต้ม อันนี้จะเป็นแต้มอ่า ร้อยสิบ อันนี้มันมีแต้มร้อยสิบแล้วก็ร้อยหน่วยนะคะ ฝั่งนี้ร้อยหน่วยนี่ อันนี้ร้อยสิบ นะคะเมื่อสักครู่นี้ร้อยหน่วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องจะเอาตรงเนี้ยแต้มที่น้องมีเนี่ยตัดให้พี่อีกถ้าพี่บอกว่าห้าชุดเนี้ยมันเยอะ มันเยอะเหลือเกินอยากได้น้อยๆชุด มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแถมให้เดี๋ยวมาดูแต้มร้อยสิบกันเลยเนาะตรงนี้นะคะน้องขออนุญาตใช้สมุดสูตรเลยนะเพราะว่า ไม่ได้ลอกมาเป็นกระดาษให้พี่ดูตัวใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้เอาแบบสดๆเลยเลยเลยเห็นว่ามันหลายตัวเนาะก็เลยเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าอะอย่างนี้ตามนี้นะพอเห็นนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นแต้มร้อยสิบนะคะที่น้องอ่าทำมาร์กไว้ให้อย่างนี้สองตัวคือแต้มร้อยสิบนะคะอันนี้คือสูตรเขาน้องจะใช้ทั้งหมดสี่สูตรนะคะโอเคไหมเนาะมันจะได้เหลือ แต้มน้อยตัวหน่อยบางคนบางท่าน พี่ๆบอกว่าเยอะไปไม่เอา ก็เหลือตามนี้เลยนะคะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา ดูกันเดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะแต้มน้องใช้สอง สี่สูตรนะคะใช้อ่าใช้สูตรนี้ แล้วก็อีกหน้าหนึ่ง หน้านี้นะคะใช้สี่สูตรอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เราจะได้แต้มนะคะอันนี้แต้มก็คือ เห็นกันไหมพอเห็นเนาะ เก้าหนึ่งสามห้าหกเจ็ดนะคะ อันนี้แต้ม ขออนุญาตเขียนนะคะนิดนึงเนาะแต้ม แต้มร้อยสิบ เก้าหนึ่งสามห้าหกเจ็ดแล้วก็สูตรนี้นะคะ หก ตัวนี้นะคะหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ต่อไปแตะสูตรที่สามนะคะตัวนี้นะคะอ่าอันนี้ร้อยหน่วยนะไอ้ร้อยสิบนะคะตัวนี้เราใช้ตัวนี้ คิดย้อนได้เลยนะคะอันนี้ทั้งหมดมีที่มาที่ไปนะคะสูตรนะ อ่า หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปด แล้วก็ตัวนี้ สามหกแปดเก้าศูนย์ สามหกแปดเก้าศูนย์อ่าสี่สูตรนี้นะคะเรามาตัดกันแต้มร้อยสิบว่าจะเหลือกี่ตัวหรือเลขอะไรบ้าง ศูนย์มีหนึ่งตัวนะคะอ่าต้องบอกก่อนถ้าเกิดสี่สูตรเนี่ยตามที่แนวแนวคิดแนวทางของน้องนะคะ อ่าน้องก็จะเอาที่สามสูตร สี่สูตรสามสูตรแล้วก็สองสูตรเผื่อเอาไว้นะคะเราก็ทำแบบนี้จะได้ไม่งงนะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่น้องทำเนาะเอาที่เราสะดวกทำกันดีกว่านะคะว่าถนัดแบบไหนอันนี้เอามาแชร์แนวความคิดกันนะคะอ่าศูนย์ศูนย์มีหนึ่งตัวนะคะหนึ่งมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวอันนี้สามตัวก็คือได้เลขหนึ่ง สองเลขสองมีไหมเลขสองมีแค่หนึ่งตัวนะคะต่อไปเลขสามค่ะสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ สามมีสี่ตัว สี่ค่ะสี่มีหนึ่งตัวสี่มีสองตัวเอาสี่สองตัวเอ๊ะเมื่อสักครู่นี้มีเดี๋ยวก่อนนะ ศูนย์ หนึ่ง สองสามเลขสองสองมีตัวเดียวเนาะเอาสองมีตัวเดียวโอเคต่อไปเลขห้านะคะ ห้าหนึ่งห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดมีไหม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง อ่ะ เราได้มาแล้ว ทีนี้การที่เราจะเอาแต้มไปไปใช้ไปตัดนะคะ ในในการคำนวณของน้องเนี่ย น้องก็จะเลือกเฉพาะสองตัวนี้ ที่ชนกันที่สี่สูตรกับสามสูตรนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าสี่สูตรนี้ไม่มีชนครบสี่สูตร น้องก็จะใช้สามสูตรกับสองสูตรนะคะ ไม่งงเนาะ เข้าใจตามกัน เพราะฉะนั้นแต้มร้อยสิบเราก็จะได้ที่สามตัวนี้นะคะ หนึ่งหกเจ็ด อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูร้อยหน่วย อ่า อันนี้ร้อยหน่วยนะคะไปดูก่อน ร้อยหน่วย ร้อยหน่วยตามนี้นะคะ แต้มร้อยหน่วยนะคะ ตามนี้น้องก็จะใช้สี่สูตรเหมือนเดิมนะคะ ใช้ใช้สองหน้า สองหน้าเลย หน้านี้นะคะ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้ แต่ว่าอย่างที่น้องบอกเนี่ย มันจะมีเฉพาะนี่เฉพาะแต้ม เอ่อ เฉพาะแต้มร้อย ร้อยสิบ ร้อยหน่วยเนี่ยค่ะ น้องก็จะมียังลอกไม่เสร็จด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เอาพอเอามาทำคลิปให้พี่ๆดูก่อนเนาะ อ่ะ โอเค เรามาดูต่อ ต่อไปจะเป็นแต้มร้อยหน่วยนะคะ อ่า ดูแต้มร้อยหน่วย เป็นแต้มร้อยหน่วย แต้มร้อยหน่วยได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก และสูตรนี้ได้ ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด แปด มาค่ะ ไปต่ออีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ หน้านี้ก็จะได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด และ ศูนย์ สอง ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า หก แปด เก้า ตัดแล้วนะคะ เหมือนเดิม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง มีตัวเดียว สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง มีตัวเดียว ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เก้าหนึ่ง มีเก้ามีตัวเดียว เพราะฉะนั้นที่เราจะใช้คือชนที่สี่สูตรกับสามสูตร ก็เท่ากับ ห้าหกศูนย์สามแปด ได้แล้วนะคะ แต้มร้อยสิบร้อยหน่วย มาตัดเลยค่ะ อ่า ไม่เป็นการเสียเวลาตัดได้เลยนะคะ แต้มนะคะ เราตัดแต้มร้อยสิบก่อน แต้มร้อยสิบ สามหนึ่งหกเจ็ดนะคะ เรามาดู ห้าชุดที่เหลือ แต้ม สามหนึ่งหกเจ็ด ร้อยสิบ ร้อยสิบนะคะ ดูร้อยสิบ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ไม่มีนะคะ ไม่มีตัวนี้นะ หนึ่งกับสี่ห้าไม่มีตัดค่ะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ไม่มีแต้มแปดตัดค่ะ อย่ารีรอ อย่ารอช้า สองบวกสี่เท่ากับหกมีค่ะ เก็บไว้ สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้าไม่มีตัดจ้ะ ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ไม่มีนะคะ ร้อยสิบตัดค่ะ เหลือตัวเดียวเอง เหลือตัวนี้นะคะ สองสี่สาม ทีนี้เรามา โอเค กลับมาแล้วค่ะ ขอโทษทีค่ะ เมื่อสักครู่นี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ อ่ะ เรามาดูเมื่อสักครู่นี้ย้อนนิดนึงนะคะ เราตัดไปแล้ว เราตัดที่แต้ม ร้อยสิบนะคะ สามหนึ่งหกเจ็ด เราตัดเหลือแค่เดียวชุดเดียว สองสี่สาม ชุดเดียวจริงๆเลย อันนี้น้องก็ตัดสดเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ทวนตัวเลขมาก่อนเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูร้อยหน่วย แต้มร้อยหน่วย ห้าหกศูนย์สามแปด สองสี่สาม ตัวเดียวค่ะ ร้อยหน่วย สองบวกสามเท่ากับห้า มีค่ะ เก็บไว้ เพราะฉะนั้นอันนี้น้องฟันธงไปเลยดีกว่า สรุปดีกว่าอย่าฟันธงเลย <laughs> นะคะ อ่ะ เราฟัน เอาเป็นว่าฟันธงตามสูตรนะคะ อ่า สิบหก กยหกแปด สามตัวบน สองสี่สาม หนึ่งชุด เท่านี้นะคะ อันนี้น้องต้องแจ้งก่อน ก็อย่างที่บอกทุกคลิป น้องคำนวณจากสูตรที่น้องมีที่น้องทำทุกสูตร ตัวเลขมีที่มาที่ไป ถ้าไม่มีสูตรผิดหรือทุกสูตรเข้าหรือสูตรไหนอาจจะมีผิด สูตรส่วนใหญ่เข้า สอง สี่ สาม น้องคิดว่าน่าจะได้ยิ้มกันนะคะ ไม่มากก็น้อย ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือทำให้ด้วยใจทำด้วยด้วยสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ อยากจะถ่ายทอดให้กับพี่ๆน้องๆที่ ชอบเหมือนกันเรื่องของการคำนวณเรื่องของการตัวเลขผิดถูกประการใดต้องขออภัย ไว้ทุกๆคลิปด้วยนะคะ แต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่พี่ๆเพื่อนๆที่ชื่นชอบเหมือนน้องนะคะ น้องก็หวังว่าช่องของน้องเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการคำนวณ เพราะว่าการคำนวณตัวเลขเนี่ยให้มันตรงกับ การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันมีหลากหลายแนวทางมันไม่มี สูตรเป๊ะหรือฟิกว่าจะต้องทำแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก่อน สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการคืออยากคำนวณให้มันตรงกับ ผลฉลากที่เขาจะออกนะคะ ยังไงน้องขอฝากช่องด้วยผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบทำ ตัวเด่นหรือ สูตรอื่นๆมานำเสนอให้กับพี่ๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยน้องสรุปให้ให้แล้วนะคะอ่าสรุปอีกทีหนึ่ง สองตัวบนตามนี้นะคะสองตัวบนตามนี้ แล้วก็ สามตัวบน ได้เหลือชุดเดียวจริงๆตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆคนขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ